สวัสดีครับ นี่คือ flooky channel นะครับ วันนี้อัปเดตตลาดนักเตะกันหน่อยนะครับ เรื่องราวของ ekitike นะครับศูนย์หน้าจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอิซัคจากนิวคาสเซิลเนี่ยใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยทำไมลิเวอร์พูลถึงเร่งจะปิดดีลกองหน้า หรือเขาต้องการผู้เล่นหมายเลข เก้า ให้เร็วที่สุดนะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้มีคำตอบให้ฟังกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องราวของ ekitike กันก่อนนะครับ ก็เป็นข่าวมาสักพักใหญ่เลยทีเดียวแหละ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลที่แสดงความสนใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือแม้กระทั่งเป็นนิวคาสเซิลคือจริงๆกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยคือยื่นไปก่อนนะแต่ได้รับการปฏิเสธเลยนะครับก็คือเหมือนกับว่าทีมไม่น่าสนใจเขาก็เลยไม่มานะครับเสร็จปั๊บเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยยื่นข้อเสนอไปยังไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับแต่ก็ถูกปฏิเสธแล้วก็ไม่คุยอีกด้วยนะครับเพราะ แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยต้องการมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับทีนี้มาถึงดีลของลิเวอร์พูลที่ต้องการจะได้ตัวกองหน้าคนนี้มาให้ได้ก็คือ ekitike นะครับซึ่งลิเวอร์พูลมีการยื่นข้อเสนอไปรอบแรกเนี่ยรู้สึกจะประมาณเท่าไหร่ เจ็ดสิบ กว่าล้านปอนด์เหมือนกันนะครับแต่ก็ถูกปฏิเสธนะครับพอไปดูค่าฉีกสัญญาเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมว่าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเขามีการตั้งค่าฉีกสัญญาของ ekitike ไว้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ด้วยกันสูงมากนะครับนั่นคือตัวเลขที่ลิเวอร์พูลจะต้องจ่าย หรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะครับที่จะดึงตัว ekitike เข้ามาอยู่ในทีมในซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้นะครับถามว่าทำไมลิเวอร์พูลต้องการที่จะปิดดีล ekitike ให้ได้เร็วที่สุดนะก็แน่นอนว่าเรื่องของการเตรียมทีมเป็นสิ่งสำคัญนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้นูนเยสอนาคตเขาก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบคะยั้นคะยอที่จะปล่อยนูนเยสไปขนาดนั้นแต่ก็มีทีมที่สนใจไม่ว่าจะเป็นกันโชเซริอาอิตาลีหรือแม้กระทั่งเป็นลีกซาอุก็ตามนะครับนูนเยสเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสไปสูงไหมสูงครับแต่ถ้าไม่ไปก็ก็ได้ก็ไม่มีไม่มีปัญหากับการจะเสริมผู้เล่นหมายเลขเก้าคนใหม่เข้ามาอยู่ในทีมมันก็จะเพิ่มความหลากหลายมากยิ่งขึ้นในมิติเกมรุกด้วยนะครับ ekitike เนี่ยคือจะว่าไปตรงๆเนี่ยก็คือสามารถที่จะ ในในส่วนตัวมุมมองผมนะเขาสามารถที่จะเล่นร่วมกับเพื่อนกับลิเวอร์พูลได้ แน่นอนนะด้วยสไตล์การเล่นของเขาที่ไม่ได้ยืนรอบอลอย่างเดียวมาเชื่อมเกมแล้วก็เป็น false nine ได้หรือถากไปทางฝั่งซ้ายก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือความหลากหลายของ ekitike นะครับมีความไวนะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับแล้วก็อายุยังน้อยอยู่อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ ค่า expected goal หรือว่าค่าเฉลี่ยในการเปลี่ยนจากการยิงเป็นเป็นประตูเนี่ยนะครับ ekitike มีค่าเฉลี่ยนี้สูงเป็นอันดับสองรองจากแฮร์รี่เคนที่เป็นดาวซัลโวของบุนเดสลีกานะครับแต่ถ้าไปดูรายละเอียดจริงๆว่าเอ้าทำไม ยี่สิบหก ประตูกับ สี่สิบเจ็ด เกมเนี่ยทำไม เอ็กซ์ จี มันเยอะจังอ่ะนึกนึกออกนึกภาพออกไหมมันยิงทิ้งยิงขว้างหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไปดูรายละเอียดจริงๆเนี่ยไม่ใช่แต่มันมีปัญหาเรื่องของการตัดสินใจของ ekitike ซึ่งปัญหาตรงนี้ จะไปแก้ยังไงก็ไม่ได้นอกจากประสบการณ์ของ ekitike เท่านั้นคือจังหวะการยิงที่บางทีมันไม่ควรจะยิงก็ยิงอ่ะนึกออกไหมแต่บางทีจังหวะที่แบบ มันควรจะยิงมันก็ไม่ยิงอะไรทำนองนี้นะครับอันนี้มันคือเรื่องการตัดสินใจมันคือประสบการณ์ เมื่อครั้งเขาโตขึ้นเขาก็จะต้องปรับเอานะครับเรื่องแบบนี้มันมันก็พูดกันยากเหมือนกันว่าจังหวะไหนควรยิงจังหวะไหนไม่ควรยิงมันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณและประสบการณ์เสียมากกว่านะครับนี่คือเรื่องราวของ ekitike นะครับที่คาดการณ์กันว่า ลิเวอร์พูลอาจจะปิดดีลในสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับแล้วก็เร่งคุยข้อเสนอส่วนตัวข้อเสนอส่วนตัวไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหา แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าสโมสรกับสโมสรเขาจะตกลงกันได้อยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่ นี่คือนี่คือดีลแรกที่เกิดขึ้นคือดีลของ ekitike มาผมว่าก็ก็จะมาช่วยเสริมเกมรุกให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยเพราะดีอาร์สดูแล้วก็ไม่ได้ไปแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเคียซ่ากลับมาฟอร์มปิ้งปังอีกแล้วก็โอ้โหลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่น่ากลัวมากๆรวมกับนักเตะใหม่ๆที่เสริมเข้ามาในซัมเมอร์นี้นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลก็คืออีซักนะครับจากนิวคาสเซิล อีซักเนี่ยถูกหมายปองเป็นอย่างมากกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ แล้วก็มีทีมใหญ่จากยุโรปนอกพรีเมียร์ลีกก็สนใจมาเป็นเวลาช้านานแต่ว่าแน่นอนว่านี่คือสมบัติล้ำค่าแล้วนิวคาสเซิลนะพูดอยู่หลายฤดูกาลนะถ้าจะไม่ผิด สองสาม ฤดูกาลแล้วบอกว่าอีซักเนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นที่มีไว้ขายนะก็จริงๆอ่ะนะถ้าพูดถึงความอันตรายในเกมรุกของนิวคาสเซิลเนี่ยอีซักเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลยก็ว่าได้นะครับอีซักเนี่ยถูกลิเวอร์พูล จะใช้คำว่าโยนหินถามทางได้ไหม ขอซื้อสักหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ได้ไหมโอ้โหไอ้ข่าวนี้ที่มันออกมาเนี่ยมันก็สร้างความไม่พอใจให้กับสโมสรนิวคาสเซิลนะครับบอกว่า คุณมาพูดแบบนี้ทำไมคุณมาแบบทำให้ข่าวมันไขว้เขวทำไมเพราะเดี๋ยวตัวอีซักเนี่ยจะไม่มีสมาธิจะไม่มีใจ อยู่กับเนื้อกับตัวเพราะมันมีข่าวความเคลื่อนไหวแล้วก็ไม่รู้ว่าสโมสรเนี่ยจะปล่อยหรือเปล่าเพราะมันก็ใกล้เคียงกับราคาที่สโมสรนั้นตั้งขายเอาไว้ถูกไหมครับและแถมสัญญาของอีซักเนี่ยยังเหลืออีกเพียงแค่สองปีอ่ะโอเคสองปีมันก็ยังมีราคาอยู่ถูกไหมครับแต่ พอมันยื่นข้อเสนอมาแบบนั้นเนี่ยทั้งทั้งที่รู้ว่ามีไม่กี่สโมสรที่เขาสามารถจะซื้อตัวอีซักไปได้แล้วตัวอีซักเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหมายเลขหนึ่งของทางลิเวอร์พูลที่ ไม่ใช่เขาไม่อยากได้นะครับเขาอยากได้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยแล้วถ้าได้มา ก็คือมีเงินซื้อแน่นอนนะครับแต่อยู่ที่ว่านิวคาสเซิลจะปล่อยหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับถามว่านิวคาสเซิลจะปล่อยไหมผมมองว่ายากครับเพราะนิวคาสเซิลต้องเอาศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาซึ่งตอนแรกเนี่ยถ้าข่าวบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ย คว้าตัว ekitike เนี่ยผมว่าอีซักไปแน่นอนแต่ปรากฏว่า ekitike ก็ไม่ยอมมานิวคาสเซิลแล้วทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตเองก็ปฏิเสธนิวคาสเซิลไปแล้วด้วยนิวคาสเซิลก็ไม่ได้ยื่นต่อไม่ได้สู้ต่อก็เลยทำให้ดูแล้วว่าอีซักยังไงก็ต้องเก็บเอาไว้เพราะว่าในซีซั่นหน้าก็ยังมีโปรแกรมสำคัญยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยแล้วก็แถมเล่นเข้ากับระบบดีอยู่แล้วนะครับ รู้สึกทางขวาจะได้ปีกเป็นอีลังกาเข้ามาแล้วนะครับซ้ายนี่ก็โอ้โหคือปีกของนิวคาสเซิลจัดจ้านมากๆแล้วได้อีซักเข้าไปเนี่ยผมมองว่ามันก็ลงตัวแล้วนะ ในในยุคของเอ็ดดี้ฮาวนะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าอีซักถ้าผมเป็นนิวคาสเซิลนะผมก็ยังไม่ปล่อยเพราะว่ามันก็มีเป้าหมายรออยู่นะมันมีเป้าหมายรออยู่ คือ ถ้าไม่ว่ากันเรื่องธุรกิจถ้าว่ากันด้วยเชฟทีมเนี่ยอีซักสำคัญมากๆกับนิวคาสเซิลซึ่งนิวคาสเซิลก็ไม่รู้เหมือนกันที่ไม่ยอมปล่อยเนี่ยคือก็ไม่รู้ว่าถ้าปล่อยอีซักไปเนี่ย เขาจะวางแผนยังไงต่อเขาจะเสริมใครเข้ามาต่อเพราะ ekitike ไม่น่าจะมาแล้วนึกออกไหมครับอันนี้คือภาพรวมที่ที่เกิดขึ้นแล้วผมยืนยันได้ว่านิวคาสเซิลอาจจะไม่ปล่อยอีซักแต่ลิเวอร์พูลกำลังจะได้ตัว ekitike ในไม่ช้านี้โอ้เป็นเรื่องราวตลาดที่น่าสนใจทีนี้หลายคนถามว่าทำไมลิเวอร์พูลเนี่ย เสริมทีมเหมือนไม่เคยใช้เงินมาก่อนหรอโอ้แต่ว่านักวิเคราะห์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการฟุตบอลเนี่ยก็คือคีแรนแม็กไวเนี่ยออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลใช้เงินได้ฉลาด มากๆเลยนะครับ ลิเวอร์พูลใช้เงินได้ใช้ฉลาดมากๆเลยนะครับคือในช่วงผมให้ดูชาร์ตนิดนึงก็แล้วกันนะครับอ่ะโดยเฉพาะซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลเนี่ยเสริมทีมไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์ด้วยกันครับเม็ดเงินนี้ มูลค่ามหาศาลมากๆนะครับได้ฟลอเรียนเวียตไปนะครับเจเรมี่ฟิมปองมีลอสเคิร์สเคสไปนะครับแล้วก็มีข่าวที่น่าสนใจคืออีซัก ผมก็ยังไม่ฟันธงว่าอาจจะมาก็ได้แต่ว่าดูแนวโน้มว่ามันยากนะฮะ เอ่อ ekitike นะครับซึ่งก็ไม่ไม่น่าจะต่ำกว่าแปดสิบล้านปอนด์แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีข่าวกับโยอันวิซ่าของเบรนท์ฟอร์ด แต่วิซ่ากับเอมบูโมเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเขายืนยันแล้วก็บอกว่า เขาจะไม่ปล่อยนะ เออก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ไม่ปล่อยเนี่ยเพราะเงินไม่ถึงหรือเปล่านะแล้วก็มีข้อเสนอหรือว่ามีข่าวกับโอลิวัตกินเหมือนกันของแอสตันวิลล่านะครับอันนี้เป็นข่าวของทางลิเวอร์พูลที่สนใจกองหน้านะอันนี้ก็เล่าให้สู่กันฟังทีนี้รายได้ของลิเวอร์พูลเนี่ย ประเด็นคือว่ามันมีปัจจัยหลายประการที่ทำให้ลิเวอร์พูลเพิ่มรายได้ขึ้นมานะครับ อย่างแรกนะก็คือ การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย ได้เงินรางวัลไปประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์นะครับ ได้โควต้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็บวกไปอีกร้อยล้านปอนด์นะครับอัฒจันทร์มีการขยายขึ้นคนดูก็เข้าไปชมมากยิ่งขึ้นตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาพอขายตัวได้เยอะรายได้ก็เข้ามาเยอะด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็สัญญาชุดแข่งใหม่กับ Adidas อ่าที่ได้ต่อฤดูกาลเนี่ยหกสิบล้านปอนด์ ไม่เท่านั้นครับ ตลอดช่วงประมาณสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ สามฤดูกาลก่อนอ่ะเป็นสามฤดูกาลก่อนก็คือ หกตลาด ลิเวอร์พูลเสริมทีมน้อยมากคือถ้าไปดูตัวเลขที่ชาร์ตขึ้นเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลมียอดซื้อสุทธิน้อยอยู่ที่ลบ สิบเจ็ดจุดแปด ล้านปอนด์ เก้าสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์และ สี่สิบเก้าจุดแปด ล้านปอนด์ คือถ้าไปเปรียบเทียบกับแมนยูเนี่ยแมนยูซื้อแบบไม่บรรยะบรรยังเลยนะครับจนทำให้ฤดูกาลนี้แทบซื้อใครไม่ได้เลยนะครับเอ่อเอาเป็นว่าในบรรดาหกสโมสรใหญ่เนี่ย ลิเวอร์พูลในรอบสามปีใช้เงินน้อยสุดเพียงแค่ สา มร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ สามร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น อันนี้รวมถึงการเซ็นสัญญาฟลอเรียนเวียตแล้วนะครับฟลอเรียนเวียตแล้ว โอ้โห เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วฤดูกาลนี้จะมองข้ามลิเวอร์พูลที่จะป้องกันแชมป์ไปไม่ได้เลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่วันนี้มาอัปเดตกันเกี่ยวกับตลาดนักเตะนะครับ ซึ่งผมมองว่าความสนุกมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะกับตลาดนักเตะ อันนี้หมายถึงทีมที่เขามีกำลังซื้อนะเราไม่เราไม่นับเชลซีเพราะเชลซีเขาก็ซื้ออย่างบ้าคลั่งของเขาไปแล้วนะครับในสิ่งที่เขาต้องการนะครับทีนี้มันเหมือนเป็นการแย่งอ่ะนะอันนี้ยังไม่รวมอาร์เซนอลที่จะเอาโยเคเลสไหมอีซักอาร์เซนอลเขาก็สนใจเหมือนกันนะครับถ้าตลาดเปิดกว้างความต้องการเปิดกว้างก็ยังมีดีลที่น่าสนใจรออยู่เหมือนกันนะครับผมมองว่าซัมเมอร์นี้สนุกนะครับนี่คือทั้งหมดของ flooky channel มาฝากกันครับขอบคุณครับ